ก็คือแบบว่าเพลงมันมากเลยครับผม มันมาก เย้เย้ เย้ เย้ โย โอ้พอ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  โอเคครับ ก็สวัสดีชาว WarZ ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนิก Bukeyman นะฮะ ก็เมื่อกี้คือเพลงแบบโคตรได้อะคือแบบเพลงโคตรมัน <laughs> ก็ วันนี้อยู่ในเซิร์ฟของ Zero SS2 นะฮะเป็นซีซั่น2 นั่นเองนะฮะ ก็มาเปิดใหม่ให้บริการแล้วนะครับทุกท่านนะ เป็นแนวหน้าไม้นะฮะ ลูกหมอบไวนะฮะโหยิงแบบเหมือนแบบยุคเก่าๆนะ ลูกหมอบไวๆนะแบบ คือแบบมันมาก แล้วคือทีนี้ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟที่แบบว่า แจกกันกระหน่ำเลยฮะ แล้วแบบสายฟาร์มนี่คือแบบอยู่ได้ชัวร์ๆนะ แบบอยู่แบบ คือแบบ <sighs> มีของให้แบบเยอะแยะครับ ไม่ว่าจะเป็นของฟาร์มนะฮะ ก็จะแบบเนี่ยครับตามรูปเลยครับ ก็แบบ คือแบบ นะฮะ ก็สามารถฟาร์มเก็บพวกเพชรนะฮะ แล้วก็แบบเหรียญเงินนะฮะ แล้วก็ นำไปแลกนะฮะ แล้วก็ของที่แลกในกล่องสุ่มแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็แบบคือแบบ แม่งอยู่ง่ายมากๆ แล้วคือของแต่ละเลเวลจะไม่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็จะมีการอัปเดตของแต่ละเลเวลมาเรื่อยๆนะฮะ ต้องรอติดตามเลยในกลุ่มในเพจนะฮะ แล้วผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลย ก็เข้ามาโหลดเข้ามาเล่นกันเลย แต่ผมทิ้งลิงก์โหลดให้ด้วย ก็ ของเติม มาดูของเติมนะฮะ ของเติมก็จะแบบประมาณนี้เลย คือแบบ แบบหวานสวิงกิ้งตุ๋ยเลย คือแบบแม่งโคตร <laughs> ภาษาแก๊ง <laughs> ก็คือ มาเล่นแล้วจะเจอผม แล้วคือผมแบบคือโนหนึ่งของเซิร์ฟนี้แค่นั้นเอง แล้วก็ สร้างตัวละครก่อน แล้วคือลูฟี่เป็นตัวแจกนะฮะ ใครจะมาเล่นตัวกำกับหัวโล้นๆอย่างเงี้ยครับ ไม่มีใครเล่นหรอก ใช่ไหม แล้วคือใครที่แบบเติมนะฮะ ก็จะได้แบบ ตัวละครแบบนมโคตรใหญ่ เย็ดแม่ คือนม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นลูฟี่นะ ผมหน้ากำลังจี๊ดจ๊าดเลย แต่ตัวชอบตัวเนี้ย ชอบตัวเนี้ย คือแบบอยากซื้อได้ป่าวะ คือซื้อไม่ได้ คือแบบต้องเติมนะฮะ เติมตัวละครเติมนะฮะ คือแบบถ้า ซื้อบึ้มบึ้มบึ้มเลยอะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราจะมาเล่นตัวแจกของลูฟี่นะฮะ แล้วตั้งชื่อว่าตามชื่อผมเลยนะ Bukeyman Bukeyman เข้ามาเลย นะฮะ จากนั้นเราก็จะมาดูของแจกในตัวนะว่ามีอะไรบ้าง หน้าไม้ นิวเรสนะฮะ ก็เป็นหน้าไม้ที่แบบแจก5กระบอกนะฮะ แล้วก็มีอะไรแจกบ้าง ลูกกระสุนไม่มี ของแต่งไม่มี อันไม่มี มีดไม่มี ชุดมีแจก5ตัว เลเวล 29.9 นะฮะ สามารถฟาร์มหาได้นะ แล้วก็เป็นหมวก มีหมวกด้วย คริสต์มาส เป็นหัวควาย เอ้ย ไม่ใช่ หัวกวาง หัวเก้ง หัวกัง เวล 29 เหมือนกันนะฮะ ไม่มีอะไรแจกแล้ว ก็มีแค่นี้ งั้นก็ใส่แต่งตัวก่อนละกัน แต่งตัวก่อน แล้วคือแบบ โอ้โห ไม่มีอะไรจะเสีย อ้าว ไม่แจกลูกกระสุนแล้วจะเล่นยังไง มาดูในคลัง ร้านค้านะ ก็จะแจกอยู่ที่ 9999 ดอลลาร์นะ แล้วก็มี GC แจกอยู่ 1,025 ไม่รู้ 25 มาเพื่ออะไร โอเคนะ <laughs> คือแจกประมาณนี้ แล้วก็ ดอลลาร์สามารถซื้อหน้าไม้หน้าไม้1ดอลลาร์ คือถูกมาก แต่ว่างงไหม งงไหม หน้าไม้ร้านค้า 1 GC แต่ขายดอลลาร์ เดี๋ยวต่อยแอดมิน ผมไม่ซื้อเพราะมันกระจอก damage 25 เอง ผมมาซื้อลูกกระสุน อันนี้คือลูกกระสุนของหน้าไม้ แล้วผมซื้อ แล้วคือแบบ กด shift ซื้อเลือกจำนวนไม่ได้นะฮะ ก็เดี๋ยวแอดมินต้องมาปรับปรุงนะครับ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะฮะ ต้องมีอะไรแบบที่แบบ bug หรือว่าแบบมันยังไม่ค่อยแบบ สะดวกนะฮะ ก็สามารถไปแจ้งแอดมินได้ที่เพจหรือในกลุ่มนะฮะ โพสต์บอกไปเลยว่า เอ้ย แอดตรงนี้แม่งไม่ดี โอเค อันนี้ก็จะมีตัวละคร เอ้ย ไม่ใช่ตัวละครนี่พูดผิด อันนี้คือชุด เป็นชุด1ดอลลาร์เลเวล11กำกำเอาไว้ลงเล่นเล่นขำๆ แบบว่าขี้เกียจฟาร์ม ขี้เกียจฟาร์ม แล้วคือหัวก็มีให้ คือแบบดอลลาร์ คือแบบ มึงซื้อได้ประมาณ1,000เซตอะ แล้วก็กระเป๋าคือแบบกระเป๋าแบบถูกๆ โอเค แล้วเฮ้ยผมซื้อกระเป๋าไปด้วยดีกว่า มันไม่ได้แจกกระเป๋า แล้วอันนี้ขวดเบียร์ เบียร์อะไรเนี่ย มันคือเบียร์อะไร มันก็คือไอเทมที่แบบว่าดีมากแต่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งง งงไหม งง งงเหมือนกัน
What the fuck?
ก็ ขวดเนี้ยจะสามารถเติมเวลาเรากินเข้าไปใช่ไหม มันก็เหมือนอาหารแหละทุกคน มันคือแบบว่ากินเข้าไปมันจะเพิ่ม หลอดอาหารใช่ไหม แล้วก็หลอดน้ำ แล้วก็หลอดวิ่ง คือแบบเต็ม คือแบบเต็มเลย แบบเต็มร้อยเลย คือแบบเหมือนไอ้ขวดเหลืองๆที่เราคือแบบเนี่ย เนี่ย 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 <laughs> เหมือนขวดเนี้ย แล้วคือแบบว่ามันเหมือนกันแต่มันดีตรงที่ว่ามันเพิ่ม3หลอดเนี่ยทุกคน คือแบบมันมีแบบ อาหารน้ำ แล้วก็วิ่ง คือแบบวิ่งแบบวิ่งจูด ทีนี้มาดูนี่บ้าง มันก็จะมี DX นะ คือแบบเอาไว้ลงกำๆเลย แบบลงยิงตุ้มตั้มเลย แล้วก็แบบอันนี้เข็มเอาไว้แบบเอาไว้ฟาร์ม แล้วก็ไว้แก้พิษนะฮะ ส่วนกล่องสุ่มอะไรไม่มีนะ ยังไม่มี ต้องรออัปเดตเข้ามานะ ย้ำว่าต้องรออัปเดตนะ เซิร์ฟเพิ่งเปิดนะครับ แล้วก็คือแบบว่าผมซื้อลูกกระสุนไว้แบบน้อยมาก ตอนนี้ผมอยากซื้อเยอะๆมากเลยอะ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์ม ผมเอากระสุนเข้ามาก่อน กระสุนคือแบบ15 แล้วคือยาไม่มี ซื้อยาก่อน เอายาไปแค่6อันพอ คือแบบเล่นแบบเน้นประหยัด อ้าว แล้วยาอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ โอ้ย ทีนี้มาอยู่ในหน้า เลือกเซิร์ฟบ้าง ก็จะมีแบบ11เซิร์ฟเวอร์นะครับ เป็น map 11นะครับ โอ้โห คือแบบ11 22 ได้เลย คือแบบ ชิล นะแต่ผมไม่รู้จะหนึ่งหนึ่งกับใครนะเพราะว่าเซิร์ฟเขาเพิ่งเปิดนะฮะก็ส่วนมากก็จะมารวมกันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์แบบอย่างนี้นะฮะคือแบบเขามารวมกันอยู่ที่ safe zone นะฮะ safe zone คือแบบว่าเขาเป็นหนวดส่งกุยกันอยู่ข้างนอกกันนะฮะก็แบบนอกคือนอก safe zone เขามีแบบวัดแบบวัดกันนะฮะแล้วผมแบบไม่อยากเข้าไปสมาคมโตยด้วยนะฮะก็ไปฟาร์มก่อนแป๊บนึงผมอยากรู้ว่าฟาร์มมันเป็นยังไงนะ safe zone มีอยู่4เซิร์ฟเลยนะครับคือแบบสายแบบฟาร์มหาของมาขายนี่คือแบบรวยกุยจริง เฮ้ย เหนื่อยไหมเหนื่อยนะแล้วคือเข้าเซิร์ฟแบบไวมากแบบไม่ต้องแบบมีดีตองคือตัดคลิปไม่มีนะฮะแบบเล่นกันแบบ pure ๆให้ดูเลยคือแบบเข้าเซิร์ฟประมาณนี้ มาแล้ว ได้ยินผี แล้วคือแบบกุยตุย แล้วคือ อะไรบอสเหรอ อุ้ยแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วผมจะแอบตรงไหนวะเนี่ย แต่ผมลองยิงกันดิปิ้วฮะ อุ้ย มีเอฟเฟกต์หัวใจด้วยเหรอ อ๋อมันยิงไปไหนอ่ะ เอ้า <laughs> ผมไม่เคยเล่นแนวหน้าไม้นะครับปกติผมก็ <laughs> เล่นแต่ PB แล้วทีนี้มันวิ่งมาแล้วคืออะไรบอส ยิงเอ้ยมีหลอดเลือดบอสบอกด้วยโคตรเฟี้ยวโอ้โหแล้ว เออแล้วกู <laughs> จะตาย เอ้ยบอสตีไม่โดน เอ้ยบอสตีเลือดไม่ลดนะคือแบบฟาร์มได้มันๆแล้วยืนอย่างนี้เลยแล้วกูจะหนีทำไม มีเหรียญมีเพชรนะฮะอย่างที่บอกเลยก็คือเก็บไว้นะฮะเก็บไว้เปิดกล่องหรือสุ่มกล่องนั่นเองแล้วก็เก็บไว้เลยนะฮะก็อันนี้นะฮะเก็บไว้ คือแบบโคตรสมกยิ่งตุยเลยคือแบบ เยอะๆยิ่งดีเดี๋ยว แบบตัวนั้นก่อนแล้วคือแบบ หน้าไม้มันไม่มี scope แบบมันเล่นแบบไม่ค่อยสมันเท่าไหร่ เอ้ยมีบอสจากข้างในด้วยเหรอถ้ามีแต่นี่คือแบบมันมาก มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยิงไม่ยิงเยอะแม่งลดนิดเดียว อ้าย มันจะมีโอกาส drop อย่างอื่นไหมนอกจากไอ้สองอย่างนี้น่าจะไม่มี โอ้โหแล้วคือแบบ ถึก drop 2ชิ้นเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะฮะก็ของ2ชิ้นนี้ก็อย่างที่ผมเลยครับผมจะแปะรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อ่านแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็แบบประมาณนี้ก็แบบ สามารถนำเก็บสะสมไว้ได้นะฮะก็ เดี๋ยวมันจะเอาสามารถไปเปิดแบบ สะสมแลกนู่นแลกนี่ได้นะฮะแล้วก็ เอาไว้แบบเปิดกล่องได้อนาคตอาจจะไว้แบบเอาไว้แบบหยอดตู้แบบแล้วผมจะเข้าไปยังไงเนี่ยแล้วผมจะเข้าไปยังไงผมจะเข้าไปยังไงเนี่ยผมจะเข้าไปยังไง โอ้เข้าไม่ได้ว่ะโคตรกำ เข้าไม่ได้ โอ้ไม่มาเลย โอเคครับผมตอนนี้เราก็จะแบบว่ามาเล่น safe zone นะฮะเห็น safe zone คนเยอะแล้วมีคนเริ่มมาฟาร์มแล้วนะคนเริ่มมาฟาร์มแล้วนะคือแบบคนเริ่มมาคุยตุ๋ยแล้วนะ <laughs> คือแบบเราเข้ามาที่ safe zone เลยดีกว่าเราอยากมายิงคนละคือแบบเซิร์ฟนี้มันมีใครตึงบ้างวะคือแบบอยากรู้ว่าคือแบบ ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครตึงหรอกจริง จริงจริงผมเชื่อเลยว่าจริง นะมาแล้วแล้วคือจะแบบจังหวะนี้คือแบบยิงกันแล้ว มาแล้วอุ้ยอุ้ยเฮียเฮียเฮียดูดิดูดิแม่งกระดึบกระดึบกันใหญ่เลยดูดิโอ๊ยอะไรอะอะไรอะเอ้ยจุ้ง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 น่ารักชิบหายเลย เดี๋ยวนึง ผมถอดผมใส่แม็กใหม่ก่อนเดี๋ยวผมเอาของฟาร์มไปเก็บก่อนนะ เอ้ยอันนี้ร้านค้า นะ ผมเก็บก่อนคือแบบกว่าจะฟาร์มได้แม่งโคตรแบบเหนื่อยจัดเลยเก็บ นะมาผมพร้อมแล้วผมพร้อมแล้ว อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยคือแบบกุยตุ้ยคือแบบกุยตุ้ยคือแบบอ๋อคือออกจากเขตนี้คือตาย มาดิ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 คือกุยตุ้ยคือกุยตุ้ยแค่นั้น กูจะสู้ยังไง เฮ้ยผมเล่นแนวนี้ไม่โอ้ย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  อ๋อคือแบบอ๋อคือออกจากเขตปึ๊บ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  ไม่ได้แดก ไม่โดนยิงไม่เป็น <laughs> ยิงไม่เป็นคือแบบกุยตุ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไอ้เหี้ยคือโคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ย เดี๋ยวนึงกด F10 ซื้อกด F10 ซื้อได้ซื้อยาซื้อยาซื้อยา ก็มาดิครับก็มาดิก็มาดิ เหลี่ยม มันยิงยังไงวะ ไอ้ใครอะ แล้วคือแบบคนโคตรเยอะแล้วคือแบบโคตรกุยตุยแล้วคือแบบไอ้เหี้ยก็วิ่งตามอย่างนี้เดี๋ยว นะเอ้ยอุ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 ้ยกูจะเขตกูจะเขต คือเขาทำไมเขากล้าเล่นกันแล้วคือแบบไม่ค่อยกล้าเลย กูไอ้เหี้ยมึงจะเหลี่ยมเหรอไม่นะ นะเอาล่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 ะ เอาล่ะ เอาล่ะเอาล่ะ เดี๋ยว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 มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่มาเดี๋ยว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  เอาละ วันนี้เฮียแตกวันนี้แตกนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอมึงเจอมึงเจอบอกเลยมึงเจอกูแน่ มาเดี๋ยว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  แต่คือแบบกุยตุยแล้วกูแบบกุยตุยสุยงุยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอย่ารอใช่ไหม เอาเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้น้องมันจะยากไปไหมเอาเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ยลูกกระสุนหมด อะไรโง่ไอ้เหี้ย เฮ้ยบัฟนะครับบัฟนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม <laughs> ผมเก็บไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หัวร้อนโดนไก่ยิง
โอ้โหแล้วคือหัวร้อนโดนไก่ยิงใช่ครับมันคือไก่แล้วคือแบบโอ้โหไม่รู้ว่าอยู่หลังแม่ง มีตายเกิดในเซิร์ฟไหมครับจังหวะนี้เทสอา มีเกิดตายเลยไม่เราจะมาลอยเก็บนะฮะ นะ <laughs> แล้วคือแบบ อ๋อ มึงโดนกูแน่แล้วที่เดี๋ยวผมจะลองเซตเวลหนึ่งผมจะสู้ได้ปะวะเดี๋ยวลองดูนะ คือแบบกุยตุยเลยนะอันนี้คือลองนะอันนี้คือลองนะ แบบเอ้ยเฮียคือแบบเวลหนึ่งเราจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่า นะ มาคือแบบกุยตุยเลย นะมาพร้อมคือแบบพร้อมมากแค่นั้นมาดิมาดิเอาเปล่า เอาเปล่ามา มาดิ ไม่โดนเลย <laughs> มาดิเอาเปล่าเอาเปล่า เออ
มันเจ็บจุงเบย
เฮ้ย <laughs> มันต้องแบบมีแบบเขาเรียกว่ามันต้องแบบมีประสบการณ์นะทุกคนคือแบบไอ้เหี้ยคือไอ้นี้มันไม่ไหวไงคือกูไม่ไหวตอนเนี้ย <laughs> คือกูสู้ใครไม่ได้เลย <laughs> แม่งกูต้องเอาหน้าไม้นี้มาแล้วจริงแล้วคือแบบมาขอคือกุยตุยมากจริงกูใส่เซตนี้แล้วกูเอาจริง แล้วก็อ๋อไม่ไหวแล้วเขาต้องซื้อแล้วของอะ คือแบบเล่นมันๆเลยนะทุกคนคือแบบกดคือกดได้ไม่อั้นเลยแล้วถ้าเติมแล้วมันก็จะแบบมีแบบ GC คือแบบให้แบบโซลิโซเรียลแบบ อูมามิ แล้วคือ ก็คือกูพร้อม ไอ้เหี้ยคือแบบมันไม่มีแบบของแต่งคือทุกคนถ้ามีของแต่งมันจะมันมากผมไม่เคยเล่นแนวนี้ แล้วมันยิงยังไงอะ มันไม่ตรงอะ อ้าวเก็บกระสุนก่อน กระสุนขี้เกียจกดนะทุกคนคือแบบ <laughs> แม่งกุยตุยจัดเลย มาเลยมาแล้วกูมาแล้วมาเลย มาเลยอยู่ไหนอะ แม่ง ไหนวะพวกเก่งๆอะ เอาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว มันดีดอะ มันดีดอะหน้าไม้มันดีดอะ มันเล็งยังไงวะ คือแบบกูไปรอกุยตุยอยู่แค่นั้น ถ้ามีบังเกอร์คือมันแค่นั้น <laughs> กูรอยิงอย่างนี้มันก็ไม่โดนเอ้ย โอ้ปั๊มยาไม่ทันโอ้แล้วคือแบบมาหลังไอ้เหี้ยคือลูกกะหรี่มาก แม่ง คือแบบกำไอ้เหี้ยคือกำโอเคทุกคนตอนนี้ก็อยู่ใน safe zone อีกรอบนะฮะเมื่อกี้ผม ไปฟาร์มมานะเพื่อไม่ให้มันจำเจและน่าเบื่อแล้วรอนานนะผมก็ไปแอบฟาร์มมาแล้วก็ตัดมาตอนนี้เลยก็คือ เราฟาร์มบอสนะเราก็จะได้มา2อย่างนี้นะเป็นเหรียญนะครับ แล้วก็เพชรนะฮะก็2อย่างนี้ผมจะมาทำให้ดูนะว่ามันทำอะไรได้นะซึ่ง ต้องกดตัว P ฮะ กดตัว P ได้เป็นอย่างนี้นะฮะแล้วคือเราต้อง ฟาร์มเก็บสะสมเหรียญและเพชรให้ครบนะฮะเพื่อมาแลกแล้วกดคลิกตรงนี้เลยครับตรงกล่องแล้วก็ มาดูตรงนี้นะมันต้องการ9นะอย่างละ9นะฮะก็ คือแบบ ต้องฆ่าบอสประมาณ9ตัวหรือ10ตัวนะฮะประมาณนี้นะก็ถึงจะได้มานะฮะก็แลกเลยแลกเลยละแลกอีกทีได้2กล่องนะเพราะผมมีแค่21เหรียญนะก็จะเหลือ4ต้องไปนั่งฟาร์มอีกรอบนะก็คือแบบ กล่องนี่คือแบบซุยงุยมากเลยนะเป็นแบบ ต้องส่ง เฮียคือเกลือแดกไอ้เฮียคือ DX ก็คือแบบว่า คือกำไอ้เฮียคือกำคือแบบกุ้ยตุยเลยคือแบบ แบบกุ้ยตุยสุยงุยเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวผมขอใช้เวลา ประมาณ ครึ่งชั่วโมงในการฟาร์มแป๊บ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน safe zone อีกรอบแล้วคือแบบทีนี้คือแบบผมแลกไว้แล้วคือแบบกุ้ยตุย20กล่องคือแบบ ผมจะมาลองดูว่ามันจะได้แค่ DX กับ Max แล้วก็เฮียอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วเรามาลองดูว่า20กล่องนี้คือได้อะไรคือแบบถ้าเกลือแดกก็คือเลิกฟาร์มครับผมไม่เอาด้วยละคือแบบงอม งอมอีกรอบ งอม แล้วก็คือได้หัวเลเวล29ก็คือแบบว่า โคตรถึก แล้วคือแบบได้หัวอีกแล้วอุ้ยถือว่าโอเคอุ้ยได้ดาวไม้โอเคอยู่จะครบเซตไหมอุ้ยหัวเฮียเลยอ่ะอุ้ยเวล30หายได้จากการฟาร์มเวล30นะคือแบบคือโอ้โหคือล้ำจัด นะได้อะไรโหได้ลูกกระสุนอีกแล้ว โอ้โหได้ยา โอ้โห ได้แต่ของกำกำ ได้หัว โอ้โหคือแบบ ออกยากนะคือมันคือเป็นของฟาร์มหายากเหมือนกันนะคือแบบสุ่มจาก กล่องก็จริงนะแต่ว่ามันได้ยากนะฮะ โอ้โหคือแบบ กุยตุยเลยจริงคือแบบกุยตุยเลยโอ้โหคือกุยตุยเลยคือแบบ20กล่องคือแบบ โอ้โห โอ้โหไม่ได้เลยได้แต่ลูกกระสุน ไม่คุ้มโอ้ยได้หัวอีกโอ้โหคือแบบ ได้มา4หัวนะครับแล้วก็เวล30 1ก็คือว่าได้โอ้โหได้ยากนะฮะเวล30นี่คือได้ยากเลยคือตัวนี้ก็ยากเหมือนกันนะ คือแบบอ๋อ ผมว่าของฟาร์มมีราคานะฮะเซิร์ฟเนี้ยคือแบบสุดแล้วเรายังไม่เจอของที่แบบ แปลกๆอีกมากมายนะที่อยู่ใน กล่องนะกล่องฟาร์มนะฮะ สุดยอดเลยฮะก็ แนวหน้าไม้ครับประมาณนี้ครับเขากำลังไปนัวกันอยู่ตรงนู้นครับเขากำลังไปนัวอยู่ตรงนู้นคือโอ้โหคือวิ่งไปวิ่งแบบตุยตุยตุยโอ้ยคือแบบมาถึงใส่กันแล้วจังหวะนี้ยังไง แตกไอ้เหี้ยคือแบบผมไม่กล้าออกไปนะคือผมแบบ <laughs> คือผมแบบเซ้าหงี่อยู่ตรงนี้ <laughs> ผมไม่กล้าแล้วเขาท้าชนแล้วคือกู <laughs> กูไม่เอากูไม่เอาพอแล้ว <laughs> คือแบบ นี่นี่นี่ดูดูดูใส่หวยดูนี่นี่มีเบ้ามีเบ้ามีเบ้าอ้าวไม่สนใจโดนเหมือน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะคือ ต้องลองหน่อยว่าหัว30นี่มันแบบคือมันสุดยอดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเก็บก่อน คือนี่เดี๋ยวลองว่าหัว30นี่คือแบบมันกุ้ยตุ้ยหรือเปล่า นามาดิพวกกระจอกมา เอาดิ แตกหนึ่งแหงไงเฮีย <laughs> เป็นการตุยหลังที่แบบหล่อคือหล่อสุดหล่อสุดในย่านนี้แล้วคือแบบคนลงเรื่อยๆว่ะ <laughs> คนลงเรื่อยๆไม่นะ
โคตรกัดโคตรเจ็บเลย
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันมาข้างๆไอ้เหี้ยแล้วหมอก30กู หมอก30ไม่นะ เออ โอ้โหแม่งร้องแบบเสียงดังมากเลย โอเคโอเคแล้วก็สำหรับ เซิร์ฟนี้นะขอฝากไว้ด้วยนะเป็นหน้าไม้นะเพิ่งเปิดใหม่แล้วคือแบบคนซุยงุยซุยมุยแล้วคือใส่หมวก30ของกูแล้วคือมึงคือมึงก็ต่อยไหมสัตว์ต่อยไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้คือโอ้คือสนุกกันมากครับแล้วคือยิงกูอีก <laughs> ก็คือผมชอบมากเลยฮะหน้าไม้แนวนี้คือแบบถึงมันจะเล่นยากแต่เราต้องหัดนะครับแต่ว่า ใครคิดว่าแม่นนะฮะก็มาเลยแค่นั้น ผมขอแบบตึงๆนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะฮะก็ ขอบคุณมากสำหรับแอดมินเซิร์ฟนี้ที่ให้โอกาสทำคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมว่าผมจะมาทำคลิปแนว WarZ แล้ว PB ก็เบื่อแล้วครับคืองอมแล้วฮะคือ เราจะย้ายสายแล้วฮะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ